ก็สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาสมาชิกนะฮะ มาคำนวณสูตรวิ่งบนตัวเดียว สูตรเด่นหนึ่งนะครับ สูตรเด่น สูตรที่หนึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเลขเด่นวิ่งบนตัวเดียวนะครับ มาได้ทุกหลัก นะครับ แล้วก็มาต่อกันด้วย โอ้ไม่ใช่ฮะ ตามสูตร ตามสถิติมันมาวิ่งบนตัวเดียวมาที่10หน่วยบนนี่ เน้นที่10หน่วยบนนะสมาชิกนะ เน้นที่10หน่วยบนทั้งสองสูตรเลยนะฮะอันนี้วิ่งบนตัวเดียวนะตัวที่1ในคลิปนี้อันนี้วิ่งบนตัวเดียวสูตรเด่นสูตรที่2ในคลิปนี้ นะครับก็จะมีทั้งหมด2สูตร ก็ดูให้มันจบนะฮะงวดนี้ นะครับ2สูตรนี้มันชนกันแค่ตัวเดียว นะครับมันชนกันแค่ตัวเดียวงวดที่จะถึงเนี้ยชนกันแค่ตัวเดียว2สูตร ส่วนจะชนกันตัวไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะจะเป็น เน้นไปที่10หน่วยนะครับ เน้น10หน่วยนะสมาชิกนะ เน้น10หน่วยบนนะ เน้น10หน่วยทั้งสองสูตรเลยนะครับ เน้น10หน่วยทั้งสองสูตรนะสมาชิกนะ ครับ <coughs> ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะ <coughs> โอ้ โทษทีฮะสมาชิก <coughs> I love you you love I <laughs> อ่ะ นะครับมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับคำเตือนนะฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะฮะ ให้สมาชิกนะครับแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัย นะครับ เรามาดูสูตรที่1กันก่อนในคลิปนี้นะสมาชิกนะมาดูสูตรที่1ในคลิปนี้กันก่อน ครับวิ่งบนตัวเดียว เน้นไปที่10หน่วยบนนะครับ เอามาดูสูตรที่1งวดแรกได้เลข6นะครับผลออก106นะครับ6ครับก็มาที่หลักหน่วยบนนะมาที่หลักหน่วยบนนะสมาชิกนะ ถูกงวดที่1ครับ งวดที่2สูตรได้เลข8ตัวเดียววิ่งบนตัวเดียวนะฮะผลออก789เลข8มาที่หลัก10บน มาที่หลัก10บนตามสูตรครับ ถูกงวดที่2ครับเอามาต่องวดที่3สูตรได้เลข0ตัวเดียวผลออก805ครับ เลข0ครับ ก็มาที่หลัก10บนสังเกตดูดีๆนะฮะ ก็ที่ผมให้เน้นไปที่10หน่วยบนนั่นแหละนะสมาชิกนะถูกงวดที่3งวดที่4หาสูตรได้เลข9ตัวเดียวนะผลออก093ครับ9ครับ ก็มาที่หลัก10บนอีกนะ มาที่หลัก10บน ถูกงวดที่4ครับ มาต่อกันงวดที่5นะสมาชิกนะงวดที่5สูตรได้เลข6ตัวเดียวผลออก196ครับ เลข6เลข9ที่ผ่านมา นี่เลข6ก็เลข6ก็มาที่หลักหน่วยบนครับ ถูกเป็นงวดที่5นะถูกงวดที่5งวดที่ผ่านมางวดที่6นะครับสูตรได้เลข9ตัวนี้ผลออก519ครับ519 9ครับก็มาที่ หลักหน่วยบนอีกฮะ ก็มาที่10หน่วยบนนั่นแหละฮะสมาชิกแต่เอาเป็น มาได้ทุกหลักก็แล้วกัน ฮะเผื่อมันชแวบขึ้นไปหลักร้อยนะสมาชิกนะ <laughs> ถูกเป็นงวดที่6นะถูกงวดที่6ตามสูตร เหมือนเดิมฮะสูตรประเภทนี้ นะครับ ค่อนข้างจะมายากนะเพราะว่าสูตรมัน เด่นตัวเดียวนี่ นะ มันเด่นตัวเดียวมันก็ค่อนข้างจะมายากนะสมาชิกนะถ้าสมาชิกชอบค่อยนำไปใช้ไม่ชอบมองผ่าน ถูกผิดก็ว่าไปตามสูตรนะครับ ว่าที่จะถึงนี้สูตรวิ่งบนตัวเดียวเน้นไปที่10หน่วยบนเนี่ย จะมา จะได้เลขตัวไหนสมาชิกนะจะได้เลขตัวไหน เดี๋ยวไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันนะ <coughs> นี่ครับวิธีทำนะแคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชื่นชอบนะวิธีคิดวิธีทำสูตรที่1นะ วิธีทำ วิ่งบนตัวเดียวเน้นไปที่10หน่วยบนสูตรที่1นะนำหลักหมื่น1ครั้งมาบวกหลักร้อย1ครั้งมาบวกหลัก10บวกหลักหน่วยบนอีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัว เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข7คงที่บวกกันดู1บวก5ลงท้ายเลข6 6บวก9ลงท้ายเลข5 5 5บวก7ลงท้ายเลข2 2บวก8นะลงท้ายเลข0 0บวก7คงที่นะครับก็จะลงท้ายเลข7วันนี้นะฮะได้เลข7ตัวเดียวที่วิ่งบนเน้นที่10หน่วยบน นะครับทีนี้ เดี๋ยวช่วงท้ายค่อยมาวิเคราะห์กันนะฮะมันจะไปชนเลข นะครับ ที่ผมสรุปไปให้นะครับ แค่2ตัวเองถ้าเป็นเลข7นะครับแค่2ตัวเท่านั้นเองนะ จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวสมาชิกก็ เดี๋ยวไปวิเคราะห์ช่วงท้ายนะเดี๋ยวจับชนกันก่อนทั้ง2สูตรงวดนี้สูตรแรกสูตรที่1ได้เลข7นะ ที่10หน่วยบน นะ ลงให้งวดประจำวันที่1นะทับ2ทับ66รอลุ้นกัน อันนี้สูตรที่1นะครับ ไปต่อกันสูตรที่2ครับ <coughs> สูตรที่2ในคลิปนี้สูตรเด่น เน้นไปที่10หน่วยบนเหมือนกันนะเน้นไปที่10หน่วยบนเหมือนกัน นะครับ ดูงวดแรกนะสูตรได้เลข6ตัวเดียวออก106วิธีทำมันคนละสูตรกันนะสมาชิกนะ คนละสูตรกันตัวเลขอาจจะคล้ายๆกันนะ แต่มันไม่เหมือนกันถ้าทีเดียว อันนี้จะมาเทียบให้ดูนะเอางวดที่1ถูกนะงวดที่2สูตรได้เลข8ตัวเดียว ผลออก789ก็เลข8นะก็มาที่หลัก10บนนะมาที่หลัก10บน ถูกงวดที่2งวดที่3สูตรได้เลข0ตัวเดียวผลออก805ครับ0ก็มาที่หลัก10บนอีก ครับ ถูกเป็นงวดที่3งวดที่4นะครับสูตรได้เลข3ตัวเดียวผลออก093 3ก็มาที่หลักหน่วยบน ครับ ถูกเป็นงวดที่4ถูกงวดที่4เอางวดที่5สูตรได้เลข6ตัวเดียวผลออก196เลข6ก็มาที่หลักหน่วยบน6ก็มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่ 5 เอามาต่อกันงวดที่6นะครับงวดที่6สูตรวิ่งบนสูตรเด่นสูตรที่2ในคลิปนี้ได้เลข1ตัวเดียวพ้นออก5 1 9เลข1นะครับก็มาที่ หลัก10บน ทั้ง2สูตรนี้ฮะ มาที่10หน่วยบนนะฮะเจาะเน้นไปที่10หน่วยบนนะสมาชิกนะถูกงวดที่6นะครับ งวดที่จะถึงนี้สูตรวิ่งบนสูตรที่2ในคลิปนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกัน ตอนนี้ฮะวิธีทำสูตรที่2เอาผมเทียบให้ดู อันนี้สูตรที่1วิธีทำต่างกันนะสมาชิกนะ เห็นไหมฮะ วิธีทำ ต่างกันแต่ได้ตัวเลขจะเป็นตัวเลขเดียวกันนี่แหละนะก็คือเลข7ไปดูสูตรที่2นี้วิธีทำนะนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข9คงที่นะฮะ บวกกันดู1บวก1นะครับลงท้ายด้วย2 2บวก4ก็ได้6 6บวก4 6บวก4ลงท้ายเลข0 0บวก8ก็ได้8 8บวก9นะครับลงท้ายด้วยเลข7สูตรที่2ก็ลงท้ายด้วยเลข7ที่ผมบอกเกริ่นไว้ตั้งแต่หัวคลิปนะสองสูตรนี้มันชนกันแค่ตัวเดียวนะ ก็คือเลข7ทั้งวันนี้สมาชิกคิดว่าเลข7จะมาไหม ที่10หน่วยบนนะถ้ามาก็ที่10หน่วยบน นะ แคปสูตรที่2ไว้ก่อนนะสมาชิกนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำ แคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะ สูตรที่2นี้นะครับได้เลข7นะเหมือนสูตรแรกเลยชนกันที่เลข7ตัวเดียวจะมาไหมครับเลข7ฝากพิจารณาด้วยนะครับ ลงให้งวดประจำวันที่ครับ 1/2/66 ทั้ง2สูตรนี้ เทียบชนให้เลยนะฮะนี่ฮะ สมาชิกนะเทียบชน ทั้ง2สูตรมาดูวิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน งวดแรกสูตรชนกันที่เลข6 6มาที่หลักหน่วยงวดที่2ชนกันที่เลข8 8มาที่หลัก10งวดที่3ชนกันที่เลข0 0มาที่หลัก10งวดที่4นี้ไม่ชนจับเป็นคู่ชุดเลย39กับ93นี่ออก93นะ งวด ที่5นะสูตรชนกันที่เลข6 6มาที่หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาสูตรแรกได้เลข1สูตรที่2ได้เลข9ไม่ชนจับคู่ชุด1991นะก็ออก19งวดนี้มันชนกันฮะชนกันที่เลข7สมาชิกคิดว่าเลข7จะมาไหมถ้าเลข7มานะครับมันไปติดที่ ชุดสรุปผมแค่2ตัวเองนะครับ ไปติด ชุดสรุปผมแค่2ตัวก็คือนะครับ 1/2/66 งวด ได้นะฮะติดไปที่2ตัวนี้นะครับก็คือ72นะกับ73นะสองชุดนี้ นะครับที่ติดชุดสรุปผมนะฮะถ้าเลข7มานะสมาชิกนะก็คือ72ครับกับเอ้ยอ้าว72 72อะไร72 73โอ้อะไรนี่ ฮะ7เขียนเลข3เขียนต่อไปเลย <laughs> อันนี้เลข3ด้วยพี่น้องด้วยพี่น้องแมว ฮะ72 73ฮะขี้เกียจอันนั้นนะฮะขี้เกียจลบ72กับ3ที่ใครที่ดูไม่เห็นชุดสรุปผมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาย้ำเตือนชุดสรุปผม นะฮะ แต่72นี่ผมเน้น นะครับ เน้นไปที่10หน่วยบน ที่ผมลงให้มันจะเป็น372หรือ572เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ เลข3ตัวนะแต่73นี้ก็มีเหมือนกันถ้ามาที่เลข7ก็คือ72กับ73เท่านั้นนะ อันนี้ก็คือวิเคราะห์ตามสูตรผมนะสมาชิกนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับเป็นคลิปสุดท้ายนะวันที่31พรุ่งนี้ก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะ มาคัดเน้นๆบนล่างให้นะฮะทิ้งท้ายนะฮะพรุ่งนี้นะก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ